วันนี้ฉู่ฉี่ปลาทูกับเจ้า เหมือนฉู่ฉี่ปลาทั่วไป กลับด้านแล้วนะคะ กลับด้านแล้ว เหมือนหมดเลยนะ ต้มได้มันก็สุกแล้วก็นะจ๊ะ ต้องไม่เหมือนเพราะว่ามันจะแข็งลำ ทอด ปลาทูไม่งามปลาทูอีปี้ไม่งามลูกเป็นใจ อีป้าห้ามยังปลอมเป็นนั่นปลาทูหัวแหลมนะ แข็งตับขับ นี่ปลาทูนี่อย่างอันตัว ปลาทูแหลมอย่างสองตัว
ปลาทูแมว แมว
คนกินทั้งนั้น
ไว้ตำที่กัน
ไว้อยู่ <laughs> น้ำพริกปลาทูนะ อืม
ลำเนาะ
ลำ
หรอ
เอาลูกเต้าย่ำถ้วย น้ำพริกปลาทูลำ นี่แล้ว ต้มแล้ว แค่ลวกๆให้มันอันนี้ไปได้ ไปได้ แข็งเลยลงกินก็ กินไปได้นะเคี่ยวบดี ยัดน้ำมันกันนะ ใช้น้ำมันหมู ไฟแห้ง เน้นดังสด หูหูจ้า ข้าวก็ได้ปะ
หืม
อืมท่วมแต่
ขวดอย่างบาง
ลำก็ตรงนี้แหละ
หมดแล้วล่ะ
อืม ก็ โทชีก็เป็นธรรมดาไม่ใช่หวานหรอก น้ำปลานิดหน่อย เข้ากัน มา มาเขาโละเขาโละมาไปแล้ว
ไหน
วิว เสียงรถมันอะ
มาแล้วล่ะ
ได้ยินเสียงตะกี้เหมือน โรยไป มะกรูดหอมๆ โทเบาต่อว่ะ
สุกแล้วหรือว่าให้มันเข้า
ให้มันเข้าเนื้อกะ ให้มันเข้าเนื้อเติมน้ำมันหน่อย ถ้ามันจะแห้งลำ ต้องให้น้ำมันเข้าเนื้อ มันจะได้กินลำ แล้วมันก็เป็นปลาทู กินกับน้ำพริกก็ได้
แห้งไปกัน
อืมแห้งไปแห้งไป แห้งไป กินกับน้ำมันแห้งไป เติมน้ำหน่อยหน่อยให้มันมัน กินกับมันอะไรก็ข้าวเจ้า ข้าวเจ้าต้องมีน้ำหน่อยหน่อย เติมน้ำนิดนึง เพื่อให้มัน ได้กิน
กิน
เติมน้ำไปนิดนึงนะคะ เพื่อให้น้ำมันซึมเข้าพริก
จิ้มมาบอก
อยากจะจิ้มเลย อร่อย ตักกินเลยข้าวที่จะสุกแล้วโอเคข้าวดีกว่า ตักเสิร์ฟนะคะตักเสิร์ฟ สองตัวกระเพาะ น้ำพริกแค่หน่อยจบ
หอม
หอมหอมใบมะกรูดนะคะ อร่อยอร่อย สวยๆ กินข้าวด้วยกันเจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อ BamTourKinTiew ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามจ้า เรียง
ฉู่ฉี่ปลาทูเข่ง
ซูชิปลาทูปลาทูนึ่ง ข้าวด้วยกันค่ะ ข้าวด้วยกันค่ะ ปลาทูสดมันคาวแม่มันลำ เออมันลำจะได้ก็ตึงมันลำ